สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสานชาแนลมาแล้วครับผม มื้อนี้นะครับเนาะ บ่าวหนุ่มก็มาอยู่ที่ คอกงัวของป้าผมนะครับเนาะของป้าจอยนะครับผมเป็น ป้าแท้ๆนะครับเนาะเป็นพี่สาวของพ่อนะครับผม บ่าวหนุ่มเคยพามาถ่ายแต่ก่อนเลยเนาะครับโดนเติบแล้วครับประมาณ เกือบเดือนแล้วนะครับเนาะ ช่วงที่บ่าวหนุ่มเริ่มไถงัวใหม่ๆครับพี่น้องครับ ก็ มาถาป้าป้าเพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะ <laughs> มาตะล่อมตะล่อมให้เพิ่นขายพี่น้องครับแต่เพิ่นบ่ยอมขายนะครับเพิ่นสิเพิ่นสิสมมาลูกนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้งัว งัวแม่สาวเพิ่นกำลังขึ้นแล้วครับสองสองตัวแต่ว่า อ่าตัวพี่สาวเพิ่นนะครับสมแล้วครับพี่น้องครับ อ่าแต่ว่าที่จริงนะครับเนาะ งัวนี่เป็นงัวสีแดงนะพี่น้องครับแต่ว่าพอดีแสงนะครับผมแสงมันแย่งมานะครับเนาะ ยามมื้อแลงครับผมมันก็เลยเฮ็ดให้สีมันจางพี่น้องครับ เป็นงัวป่าแท้ๆแหละครับ สองสองคนสองตัวนี้พี่น้องครับนี่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับเป็นแม่แฝดนะครับ เป็นงัวแฝดนะครับผมแต่ว่าแข็งแรงพี่น้องครับทั้งสองตัวนะครับเนาะ แม่สาวสองตัวครับ ตัวพุ่นขึ้นแล้วครับผมตัวพุ่นขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้พอท่านขึ้นนะครับเนาะแต่ว่าป่าเพิ่นบ่ได้สมนะครับเพิ่นรอให้มันขึ้นอีกจักรอบนึงก็พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นพี่สาวเพิ่นนะครับเนาะพี่สาวใหญ่นะครับคือว่าลูกสามตัวนี้พี่น้องครับเป็นงัวแม่เดียวกันนะครับเนาะแต่ว่าแม่แต่ว่าแม่เพิ่นขายไปแล้วนะครับ ก็เลยเหลือสามตัวสองตัวนี้เป็นน้องสาวเป็นฝาแฝดนะครับนี่ฝาแฝด พี่สาวเพิ่นนะครับ มันแสงย่างตายพี่น้องครับเดี๋ยวหามุมก่อน ป้าเพิ่นบ่ยอมขาย <laughs> ป้าเพิ่นสิสมมาลูกมันนะครับเนาะ สองตัวสามตัว ขายซะปะ บ่ขายกับแบ่งให้หลานไปเลี้ยง <laughs> เพื่อได้เพิ่นใช้อยู่ตัวนึงพี่น้องครับ <laughs> ถามเบิ่งก่อน นี่แหละงัวบ่าวหนุ่มในอนาคต ผู้ละคนถามว่าบ่าวหนุ่มมีงัวบ่เลี้ยงงัวบ่นี่แหละครับงัวบ่าวหนุ่มนะครับเนาะ <laughs> บ่แม่นก็สิสมมุติเอาแหละครับผมป้าเพิ่นสิให้อยู่ ครับตอนนี้ก็บ่าวหนุ่มก็เดินซ้ายนะครับเนาะถ่ายคลิปงัวครับพี่น้องครับ บางเทื่อนะครับความรู้นะครับมันก็บ่ทันแน่นพี่น้องเนาะ ผมเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับผมเกิดมาก็บ่เคย มีงัวเป็นของเจ้าของนะครับเนาะมีแต่ไปเลี้ยงนำพ่อใหญ่หรือว่าเลี้ยงไปเลี้ยงไร่ทงน้ำเซียวพี่น้องครับสมัยเป็นบ่าวนะครับเนาะเป็นเด็กน้อยพุ่นล่ะครับ อืมบ่าวหนุ่มก็บ่มีความรู้เรื่องงัวเลยพี่น้องครับ <laughs> พ่อแม่บ่เคยให้เลี้ยงงัวจักเทื่อแต่ว่าแม่เคยมีงัวนะครับแต่ผมบ่เคยได้เลี้ยงงัวเองเจ้าของจักเทื่อเลยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังศึกษาพี่น้องครับศึกษานะครับผม กะบางเทื่อนะครับผมบ่าวหนุ่มไปถ่ายคลิปนะครับเนาะกะ ข้อมูลก็อาจสิบ่ชัดเจนพี่น้องครับอาจสิมีตกหล่นนะครับผมบางเทื่ออาจสิ บอกผิดนะครับเนาะแต่ว่ากะ โดยคร่าวๆแล้วนะครับผมบ่าวหนุ่มก็อยากทายเชิงประมาณว่า อ่าไปพูดคุยกับเจ้าของงัวนะครับเนาะแต่ละของแต่ละฟาร์มพี่น้องครับ เพื่อสิ เอาความรู้จากเพิ่นล่ะพี่น้องครับถามเพิ่นนะครับผมอันใดเฮารู้เฮาก็ถามเพิ่นหรือว่าเฮาถามเพิ่นแล้วมันบ่แม่นนะครับผมเพิ่นก็สิบอกเดี๋ยวบอกเฮากลับมานะครับเนาะตัวนี้ก็บ่าวหนุ่มก็สิขอน้อมไปพี่น้องครับแต่ว่ามันมีแต่ละครับผมบ่าวหนุ่มสื่อสารผิดพลาดนะครับเนาะ ย่าน เอฟ ซี พี่น้องว่านะครับว่าบ่าวหนุ่มให้ให้ข้อมูลมั่วนะครับเนาะ แต่กับบ่มั่วพี่น้องครับบ่าวหนุ่มก็ให้ตามบ่าวหนุ่มได้ยินมานะครับเนาะตามเพิ่นบอกตามผู้ใหญ่เพิ่นบอกนะครับผมแต่ว่าบางเทื่อก็ เพิ่นก็อาจสิสื่อสารมาผิดบอกผิดหรือว่าบอกผิดนะครับเนาะ บ่าวหนุ่มก็อาจสิจำมาแบบผิดๆพี่น้องครับ คนป่ามาแล้ว เอาหลักไทยงัวได้ใช่ไหม <laughs> มันมีคลิปลง หลักไทยงัวแล้วมันมีคลิปลงเนาะ หลักไทยงัวดิ เห็นแล้วครับป่าผม ป้าจอยพี่สาวของพ่อนะครับ เพิ่นกะ เพิ่นสิให้อยู่ตัวหนึ่งพุ่นนะแม่นบ่ป้า นั่นติล่ะ แม่แฝดแม่แฝด งัวแฝด เนี่ยมาดีขนาดนี้ก็สองตัวนี่ เดี๋ยว ผมจะหามุมมันแจ้งๆก่อน หย่อนแสงเนาะโอ้แดด เอาพี่มังลาไม่ใช่ไหม <laughs> เมียใหญ่บ่ออกมาเลยวะ มันก็จังอันนี้ติดด่างสุโต้ลุง
เป็นน้ำเรา แม่มันก็เป็นจังซั่น
แม่เป็นสีบ่
แม่มันก็คล้ายๆเอื้อยมัน
มีมันมีบวชจับขึ้นมานำนะ
แม่มันก็คล้ายเอื้อยมัน ช่วงหนังยังน้ามันสิเป็น ตะเบิงอยู่ว่ามันใหญ่ไปไหน
แต่ว่าใหญ่แห้งกับส้มตีนยากล่ะครับวะงัว
ติดยากงัวเขานี่บ่เคยสมยากนี่หมูจักเทื่อ
บ่
นั่นแม่นั่นก็สมหลอดเทื่อเดียวก็ติด
งัวก็สีแดงเนาะลุงเนาะแต่มันถึกแสงก็เลยเป็นสีนี้เนาะ
ประมาณ เอองัว
มันก็งาม งัวงามอยู่ดอกงัวเรา
มันนั่น
คือว่าสามตัวนี่ เป็นแม่เนาะเป็นแม่เดียวกันพี่น้องเนาะลุงเนาะ
แม่เดียวกัน
แต่แม่ขายไปเหรอ
แม่มันขายไปแม่แม่มันก็ได้ลูกตัวเถิกอยู่นี่เด้บัน
ตัวบนพี่สาว ให้ลูกดอกอีหลีวะ
ไปอยู่บ้านพระธาตุ
ไอ้เอื้อยมันได้สมหยังลุง
แล้วมันสมตุ้มตาม
ตุ้มตาม พ่อตุ้มตามจะเดือนแล้วลุงเนี่ย เอื้อยมัน
เกือบสี่เดือนแล้วสมมัน
อืม
สามเดือนกว่า
เดี๋ยวยามได้ลุงเอาไปลามสิไปถ่ายมั้งบ่ได้ถ่ายเห็นแบบรอบๆจักเทื่อ สูงเติบอยู่เนาะลุงเนาะ
ประมาณร้อยสี่สิบนะแม่แอนเอื่อยมัน ตัวนี้ก็ประมาณร้อย เศร้ากว่าประมาณร้อยเศร้าหาความสูง น้องน้องมัน
เขา เขาไปเดี๋ยวบอกท่านนายเจ้านะ
เขาไม่ได้พูดขอกมันนั่น
เจ้าไปถือไปเขาไปไปทายถือทายมึงไปทางไหน
มันจะตื่นเหรอ
เออถือจับเอานี่เดี๋ยวจะถือทรายเนี่ยเออทายอยู่เนี่ยให้พี่น้องคนเมืองไทย บอลเคยเห็นไทยเอี่ยมนี่เชียวกงสาย
มึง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 อย่าตื่น โอเค
คือคน
โอเคโอเค
สามตัวนี่บอกด้วยกันมาเลยแม่เดียวกัน อธิบายพี่น้องฟังหน่อยทีล่ะ
บ่จะบ้ายจะเบื่อดอกกู
ว่างัวจังใดจังใด ตั้งของดีๆมาเลย
จุ่มจุ่มจุ่ม
เห็นแล้วครับผมงัว งัวสามสาวนะครับแม่เดียว ให้ลูกดกขนาดเลย โอ้แต่บ่เคยเห็นแม่มันวะ
แต่แม่นเอาไว้ได้สี่ตู้
แมวอยู่ประฐานหรอ
ฮะ
มันอยู่บ้านพระธาตุนี่
บ่
อยู่ไกล เขาเวียนเขามาลามอยู่หมองเขาคำ มองมองเลี้ยวมองโค้ง
อืม
ตัวใหญ่ๆนั่นล่ะคันแม่นขี่รถผ่านไปกับตัวใหญ่ๆนั่นล่ะ
น้องมันก็ น้องน้องมันก็ตัวเถิก น้องมันลูกมันตุ๊กตาเหมือนกัน
กะสิแม่แม่มันนั่งอยู่หั่นน่ะเนาะมึงหุ่มใหม่น่ะเนาะ
ในโฮมขามนั่นล่ะ
มันจะเห็นหน้าแม่มันนมเดียวนี่ฮะนั่น
โอ้ ข่อย แนมอยู่เห็นอยู่
ตัวใหญ่ๆกว่าหมู่ล่ะอยู่หันนั่น แม่มันตัวนั้นล่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ
แม่ตอนนั้นมันได้ลูกทำไมจะโตละป่ะ ทำไมเลยเนี่ย
แต่มันบ่หวนมันน้ำเขามันมีบ่แต่มันมาอยู่นี่
มันมาไปซื้อมาน่ะมันง่วงมันนั่นได้ลูกตัวแรกนั่นแต่ของงัวเอาพอเป็นเออเตะลูกมันตายไงหรอ
อืม
ลูกมันไปซื้อมา
มาอยู่นี่ก็ได้สาม
ไปซื้อมาก็มันก็มาขึ้นกับสม
สามก็ติดไปในเขาติดติดทองไปตัวหนึ่ง
สมกับไอ้เอื่อยมัน
อืม
ได้สี่แล้วเป็นสี่แล้ว
เอื่อยมันออกมาได้ ประมาณ
ฉีกกับบักผูนะเขาหั่นบ่
เกือบเกือบห้าเดือนแล้วมามามาสมคู่แฝดนี่
เออสี่ตัวอยู่ในเขา
อืมให้ลุงงามอีหลี
ผสมเท่านี้ก็หลอดเดียวก็ติด ตอนในปักแพร่มาออกมันว่าแต่มีตัวเดียว วันนี้เสร็จตัวนี้แห้งแล้วงององอไปมันติดอยู่ในท้องแล้วโจอีกไม่ได้ตัวหนาวมาได้อีป้านออกมา ได้บ่บ้านออกมา
บ่ฮู้ งัวแฝดนี่บ่ฮู้เด้อเป็นงัวแฝดเนาะบ่ได้ซ่าวมึงบ่
ได้ผู้บ้านมาเลย
บ่บ่ได้เศร้าเถื่อ
ได้
มันท้องมันท้องก็คือมึงเอาเลย
งัวเนี่ยขามันเห็ดทองขามันติดน่ะมันเบิ่งง่ายงัวมันจะเปลี่ยนสี
ครับ
ไอ้มาน่ะสีมันเข้มขึ้นเรื่อยได้ปุกี้น่ะ เรื่อยมันน่ะ
เอื่อยมันก็เอื่อยมันก็งามได้น่ะ
บ่น่ะหลังแปดเลย
สูงใหญ่อีหลี
ผมมองตุ้มตามไว้
เดี๋ยวถามมึงลูกมันถามมึงลูกมัน
ตุ้มตามนั่นที่อยู่น้ำแม่มันนั่น เป็นตัวเถิกสีแดงแฟดเลยแหละ ว่าอยากลง นี่ม้วนนี่โค้งสามมาหน่อยว่าสิลงสีไว้มันเป็นตะลงบ่ ม้วนหนองมันนี่
ถามมึงดีจังหน่อย <laughs> คนพี่ คนเห็นมันใหญ่ ครับพี่น้องครับสำนี้แหละครับสั้นๆ นี่แหละว่าผมในอนาคต ป่าเราจะให้ตัวหนึ่งอยู่ แม่นบ่ป่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สำนี้แล้วเนาะครับเนาะ